สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำให้ภาพเก่าหรือว่าภาพขาวดำเนี่ยกลายเป็นภาพสีแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ original นะที่ยังไม่ได้ปรับแต่งอะไร ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นภาพที่ได้ทำการปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครอยากจะใช้ภาพนี้ในการฝึกทำตามผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ดาวน์โหลดภาพตัวนี้เนี่ยเรามาเริ่มทำกันเลยอ่าผมจะเลือกภาพตัวนี้เนาะให้เรานำภาพเข้ามาใน Photoshop นะครับ จากนั้นกดไปที่ Filter ครับผม แล้วก็เลือก Neural Filter มาที่ฟิลเตอร์ตัวนี้ครับ Colorize สำหรับใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดนะครับ มันจะขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้เนาะ ให้กดดาวน์โหลดฟิลเตอร์ตัวนี้มาก่อน เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดฟิลเตอร์ครับผม แล้วก็รอสักครู่นะ เราจะได้ภาพขาวดำเนี่ยกลายเป็นภาพสีแบบนี้เลย ต่อไปนะครับผมก็จะทำให้ภาพหน้าคนเนี่ยมันมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยผมจะใช้ฟิลเตอร์ตัวนี้ครับผม Photo Restoration นะครับ ฟิลเตอร์ตัวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่มีนะครับ คือมันยังไม่ปล่อยมาในเวอร์ชัน Photoshop เวอร์ชันปกตินะ เวอร์ชันเสถียร มันจะยังมีอยู่ในเวอร์ชันที่เป็น Photoshop Beta อยู่ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีมาอย่างแน่นอน แต่ว่าตอนนี้นะตอนนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะใช้ฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ ให้ไปติดตั้ง Photoshop Beta ก่อน วิธีติดตั้งนะครับ ให้เรามาที่ Creative Cloud นะครับ Adobe Creative Cloud หน้าที่เอาไว้โหลดโปรแกรมนี้นะครับ มาที่ Beta App ครับ ตรงนี้เนาะ ตรง Photoshop Beta เนี่ยให้เรากด Install ไปนะ แต่ว่าผมก็ได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็เปิดโปรแกรมมาเลยครับผม ซึ่งโปรแกรมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ Photoshop Beta นะ มันก็จะหน้าตาเหมือน Photoshop เวอร์ชันปกติทุกอย่างเลย ปรับ Colorize นะครับ ฟิลเตอร์ตัวนี้เสร็จ แล้วก็มาที่ Photo Restoration ครับผม จากนั้นกดเปิดฟิลเตอร์ไปครับ แล้วก็รอสักครู่ เราก็จะได้ภาพหน้าของคนที่มีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ มีความคมมากขึ้นนะ เราสามารถปรับลดระดับได้นะครับ โดยการปรับตรงนี้เนาะ ผมก็จะลดลงสักหน่อยแล้วกัน ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็กดโอเคไปครับผม ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ กดปุ่มกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ